ขั้นตอนการต่อสู้ของประชาชนที่จะตรวจสอบนะ ถ้าเราไปแจ้งหน่วยงานเราเอาเอกสารที่หน่วยงานปฏิเสธมาส่งไปที่คณะจดไว้เลยนะคะคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารที่ทำเนียบรัฐบาล เขามีคณะกรรมการวินิจฉัยค่ะ ขั้นตอนตามหลักกฎหมายข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานขอให้เปิดแล้วเราขอไปสิบปีเขาเปิดแค่สามปีฉันต้องการสิบปีฉันจะดูความน่าจะเป็นน่ะอยากจะดูที่บริษัทที่มันชนะการประกวดราคาน่ะมันบริษัทเดิมๆคนเดิมๆทีมเดิมๆหรือเปล่าสามปีมันยังไม่เห็นชัดอยากจะได้ทั้งสิบปี คุณดีเจไปแจ้งที่คณะกรรมการวินิจฉัยคณะกรรมการวินิจฉัยเขาจะประกอบด้วยปรมาจารย์ทางด้านกฎหมายมหาชนเชิญหน่วยงานมาชี้แจงเดี๋ยวนี้เข้าประชุมออนไลน์กันได้ ถ้าพิจารณาคำวินิจฉัยออกมาแล้วให้หน่วยงานเปิดหน่วยงานขยับมา อ่ะห้าเดือนห้าปีแต่ไม่เอาคุณดีเจต้องการสิบปีช่องทางการต่อสู้นะอันนี้คืออาจารย์พูดถึงช่องทางการต่อสู้ของ